อ่าคลิปนี้นะครับเนื่องจากมีคนที่อยากจะลองใช้เจ้า Staresso นะครับซึ่งเป็น ตัวที่เขาเรียกว่าการสกัดกาแฟได้แบบดีมากๆนะครับแถมสะดวกอีกด้วยนะครับแล้วก็ยังมีอุปกรณ์เสริมต่างๆมากมายให้ลองเอามาเล่นนะแล้วก็สามารถทำได้นะครับทั้งแบบ Home User หรือแม้กระทั่งเป็นลักษณะของร้านที่จะเอาไปขายได้ก็มีหลากหลายนะครับไม่ว่าจะเป็นพวก คนที่เขาชอบทำพวก slow bar หรือว่าเป็นพวก street coffee แบบนี้ก็ดีนะครับมันจะมีเรื่องของอุปกรณ์เสริมต่างๆที่จะเอามาใช้งานกับเจ้าเจ้าตัว Staresso ออกมาให้สามารถทำงานแบบ commercial ได้อีกด้วยนะครับแม่เพราะฉะนั้นแล้วนะครับคลิปนี้เดี๋ยวจะเอาให้ดูนะครับว่าใครสนใจเนี่ยอยากจะซื้อเนี่ยมันจะมีอุปกรณ์อะไรยังไงบ้างนะครับเบื้องต้นเลยนะครับมันก็จะมีประมาณนี้นะครับคืออันนี้ถ่ายให้เห็นครอบคลุมทั้งหมดแล้วนะครับกับอุปกรณ์ที่มีอยู่ดั้งเดิมนะครับของเจ้าตัว Staresso นี้นะครับสำหรับใครที่อยากจะซื้อมือสองนะเพราะว่าราคามือสองจริงๆเนี่ยนะครับในรุ่นของ Gen สองเนี่ยราคาเขาไม่ได้ลดลงจากเดิมมากนะ ยังขายอยู่ในราคาที่แบบเกือบเท่ามือหนึ่งเลยนะก็ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย อะไรอย่างเงี้ยเฉลี่ยก็อยู่ตรงประมาณสัก หนึ่งพันห้าร้อย ถึง ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย นะครับก็ เหมือนกับราคาที่เป็นมือหนึ่งตอนออกแรกๆเลยอะไรแบบนี้นะเพราะว่า Gen สามนะครับของ SP สามร้อย ออกมาแล้วนะครับแต่ราคาเนี่ยกระโดดไปถึง สามพัน นะครับซึ่งราคาเนี่ยนะครับถ้าสมมติมาซื้อมือสองเนี่ยนะครับในราคาที่ หนึ่งพันแปดร้อย หนึ่งพันห้าร้อย นะครับก็ยังคุ้มกว่าเยอะนะครับแต่ว่าบอกก่อนนะครับว่าเจ้าตัว SP สามร้อย ที่เป็น Gen สามเนี่ยมันจะมีเรื่องของอุปกรณ์ที่มันมาแตกต่างจากนี้นะครับในเรื่องของ bottom bottom rate ที่ดีขึ้นนะนะเดี๋ยวยังไงตรงนั้นเดี๋ยวค่อยไปว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับแต่ว่าสำหรับใครที่อยากจะซื้อมือสองในราคาที่คุ้มๆนะครับอย่าง Gen หนึ่งและ Gen สองนะครับเดี๋ยวมาดูคลิปนี้นะครับว่าอุปกรณ์ที่ได้ควรจะมีอะไรบ้างนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูเบื้องต้นก่อนเลยนะครับก็จะเป็นเรื่องของกล่องนะอันนี้ก็จะเป็นกล่อง Staresso แบบนี้นะอ่าก็สวยงามเลยนะครับเป็นกล่องกระดาษแข็งนะครับกล่องกระดาษแข็งใช่ไหมเออนะครับแล้วก็ภายในเนี่ยนะครับสามารถที่จะใส่เจ้าตัว Staresso ตัวนี้เข้าไปได้ทั้งชิ้นนั่นแหละนะเดี๋ยวแกะให้ดูนะ คือถ้ามือสองนะครับใคร ที่ซื้อแล้วได้กล่องเนี่ยก็ก็ถือว่าดีนะครับถ้าไม่ได้กล่องก็จริงๆก็ไม่เป็นไรนะเพราะมันไม่ได้มีความจำเป็นอะไรนะเพียงแต่ว่าพอเออมันมีด้วยนะครับมันก็รู้สึกว่าเจ้าของเดิมนะครับสำหรับใครที่ซื้อมือสองนะครับเขาก็น่าที่จะแบบเก็บรักษาของใช้ได้เป็นอย่างดีนะรวมถึงมันมีคุณค่าทางจิตใจนะครับถ้าใครได้กล่องมาด้วยก็ดีนะครับอ่ะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับกล่องนะแล้วก็ในสล็อตของกล่องเออเดี๋ยวให้ดูนิดหนึ่งนะครับมันจะมีช่องใส่นะครับอยู่สองส่วนด้วยกันแค่นั้นเลยนะครับส่วนแรกก็จะเป็นช้อนที่ตักตวงกาแฟนะครับซึ่งมันใช้ประโยชน์อะไรไม่ค่อยได้นะครับ <laughs> ก็คือพลาสติกตัวนี้นะครับแต่ว่าถ้ามีมาให้ก็ถือว่าได้ของครบถ้วนนะครับก็ใส่เข้าไปที่ช่องตรงนี้นะครับส่วนอีกสล็อตหนึ่งที่เป็นช่องที่เหลือก็คือตัวของ เอส พี สามร้อย ทั้งหมดนะครับพอประกอบร่างก็ใส่เข้าไปในสล็อตตรงกลางตรงนี้นะครับแค่นั้นเองนะครับอ่ะก็ ขออนุญาตวางไว้ก่อนนะครับจะได้เห็นของครบๆเนอะว่าควรจะมีอะไรบ้างนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับสำคัญไหมนะครับ <laughs> จริงๆก็แค่นะครับถ้ามีก็ดีแล้วกันนะครับก็คือในส่วนของคู่มือนะครับคู่มือเนี่ยเขาแถมมาด้วยนะครับก็คือจะวางนะครับอยู่ในกล่องข้างในนะครับซึ่งคู่มือเนี่ยนะมันก็จะบอกว่าชิ้นส่วนของ Staresso เนี่ยมีกี่ส่วนนะครับแล้วก็เรื่องเกี่ยวกับการสกัดกาแฟนะครับที่จะใช้งานเบื้องต้นทั้งทั้งหมดนั่นแหละนะครับก็ก็ดีนะครับมีทั้งภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาจีนนะครับรวมอยู่ในเล่มเดียวกันนะครับใครถนัดภาษาไหนก็ใช้ภาษานั้นนะครับไม่มีภาษาไทยนะอันนี้คู่มือนะครับซึ่งอันนี้ก็แล้วแต่นะครับถ้าใครซื้อเป็นมือสองแล้วได้ก็ถือว่ามีคุณค่าทางใจนะแต่ว่ามันก็ไม่ได้เกี่ยวเนื่องกับการที่จะเอามาใช้งานหรือว่าสกัดกาแฟได้ดีขึ้นนะครับถ้าคุณได้ศึกษาในคลิปช่อง YouTube อะไรแบบช่องช่องพี่ตั้มก็ได้นะครับหรือช่องอื่นก็มีเยอะแยะนะครับเขาก็จะบอกว่าวิธีการสกัดกาแฟด้วยเครื่อง เอส พี สามร้อย ทำยังไงให้ออกมาดีนะก็อันนี้เป็นส่วนหนึ่งแล้วกันนะครับอันนี้ในส่วนคู่มือนะทีนี้ไปดูดูไปแล้วนะชิ้นแรกในสำหรับเจ้าเป็นช้อนแล้วกันนะเป็นช้อนตักกาแฟนะครับในส่วนของท้ายกระบอกนะครับก็จะเป็นตรงนี้นะครับ ก็คือก้านปั๊มนะครับก้านปั๊มเนี่ยนะครับถ้าใครได้เป็นมือสองนะครับให้เช็คนิดนึงว่าแรงสปริงยังดีอยู่ไหมนะครับโดยการกดนะครับมันต้องเด้งขึ้นมาเลย นะสู้มืออย่างนี้เลยนะครับแล้วก็ในส่วนของการล็อกก้านนะครับยังดีไหมนะครับในการเก็บก้านเจ้าตัวปั๊มลงไปนะครับก็คือพอ เรากดเข้าไปแล้วนะครับที่ตำแหน่ง mark แล้วก็เลื่อนไปนะครับ ไปในตำแหน่งอื่นที่ไม่ใช่ตำแหน่ง mark นะครับสามารถจะอยู่ได้ไหมนะ อะไรแบบนี้นะครับเนี่ยก็สามารถอยู่ก็ถือว่าใช้งานได้นะครับอ่าแล้วถ้ามาอยู่ในตำแหน่งที่เป็นตำแหน่ง mark ด้วยกันนะครับก็สามารถเด้งขึ้นมานะครับ ประมาณนี้นะครับกดแล้วก็ยังเด้งได้อยู่ก็ถือว่าใช้งานได้นะครับแล้วก็เจ้าตัวนี้นะครับมันสามารถเป็น tamper ได้ด้วยนะครับสามารถ tamp กาแฟได้ด้วยนะครับอ่ะก็ตัวนี้นะครับสำหรับตัวการปั๊มลมนะครับ อ่ะในส่วนของกระบอกนะครับก็ให้ดูนะครับก็คือมันจะเป็นยางนะครับตรงนี้ส่วนภายในเนี่ยนะครับจะเป็นในส่วนของเกลียวจะเป็นพลาสติกนะครับความแข็งแรงก็อยู่ในทนทานระดับหนึ่งแล้วก็ด้านในจริงๆนะครับในส่วนของกระบอกที่ชงนะครับก็จะเป็นสแตนเลสนะครับเป็นสแตนเลสอย่างดีนะอันนี้ก็จะสามารถทนความร้อนได้นะก็ มี เกจวัดนะครับน่าจะเป็นตัว bar scale นะครับถึงหนึ่งร้อยแปดสิบ มิลลิลิตร นะครับ max สุดนะครับโดยปกติก็จะใส่กันแค่ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิลิตร นะก็ตรวจเช็คว่าอยู่ในสภาพดีไหมนะครับนะในส่วนของมือสองนะครับแล้วก็ตรงในส่วนด้านนี้นะครับที่จะประกอบนะมันจะเป็นพลาสติกล้วนเลยนะครับอ่ะก็จะเป็นในส่วนของกระบอกชงนะแล้วก็ลองไขดูนะครับว่า มันเข้าไปแล้วสุดไหมเมื่อสุดตึงมือแล้วมันอยู่ในสภาพเรียบร้อยไหมนะครับไม่มีในส่วนของการที่แบบ เพเยอออกมานะในส่วนตรงนี้นะครับมันจะไม่ได้มียางซีลอะไรนะครับมันจะเป็นแค่ตัวเกลียวพลาสติกเท่านั้นเองนะครับนะก็ไขลงไปนะครับก็เช็คดูว่าไขแน่นตัวเกลียวเนี่ยไขแน่นสนิทเลยนะครับตัวท้ายกับตัวกระบอกเนี่ยแน่นแนบสนิทกันก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับ อ่ะต่อไปนะครับก็จะเป็นในส่วนของฟิลเตอร์บ้างนะครับฟิลเตอร์หรือบางคนก็เรียกว่าแผ่นกระจายน้ำนะครับจะมีทั้งหมดสองตัวนะครับเดี๋ยวให้ดูตัวนี้ก่อนซึ่งไซส์ไม่เท่ากันนะครับมันก็จะมียาง O-ring นะครับรอบๆนะครับนะครับก็จะมีอะไหล่ขายเหมือนกันนะครับแต่ว่าตัวแผ่นกระจายน้ำนี้พี่ตั้มไม่แน่ใจว่าจะมีขายอยู่หรือเปล่านะตาม Shopee อะไรแบบนี้นะครับซึ่งยาง O-ring ที่เขามีขายเพราะว่า มันจะเสื่อมได้ง่ายนะครับสำหรับใครที่ใช้มายาวนานนะครับหรือบางทีเราไม่ได้ชงกาแฟหรอกแต่ว่าเนื่องด้วยจากการเก็บของเราไว้ยาวนานยางก็มีการเสื่อมสภาพได้นะครับก็อันนี้ก็เช็คตัวยางเนี่ยไม่ยืดย้วยนะครับตอนนี้ก็ที่เช็คดูเนี่ยก็ถือว่าไม่ได้ยืดย้วยมากนะครับก็อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะครับก็เอาไปใส่ได้เลยนะครับโดยเอาตัวยางสามเหลี่ยมด้านบนนะครับด้านล่างจะไม่มีนะครับตัวสามเหลี่ยมอย่างเงี้ยนะครับวางไว้ นะครับให้เราเห็นด้านนี้อย่างนี้นะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นเรื่องของตัว บาสเกตหรือตัวตะกร้านะครับตัวนี้นะครับก็ จะเป็นสแตนเลสอย่างดีนะครับก็สามารถบรรจุกาแฟลงไปได้นะครับแต่ก่อนที่จะบรรจุกาแฟนะครับมันจะมีตัว แผ่นกระจายน้ำอีกตัวหนึ่งนะครับซึ่งอันนี้แหละนะครับมันจะมีความแตกต่างกับตัวเมื่อสักครู่นี้นะครับเดี๋ยวพี่ตั้มเอาให้ดูนะครับ คือไซส์ขนาดเนี่ยมันจะไม่เท่ากันนะเห็นไหมไซส์ขนาดตัว ฟิลเตอร์นะครับตัวด้านบนกับตัวที่ใส่บาสเกตเนี่ยบาสเกตจะเล็กกว่า นะ แต่ว่าจะมีในมุมสามเหลี่ยมเหมือนกันให้เช็คว่าสามเหลี่ยมเนี่ยหันมาด้านหน้าเราเห็นเนี่ยก็ถือว่าใส่ถูกต้องนะด้านนี้นะครับเขาก็จะเป็นไม่ได้มีฐานรองอะไรนะครับว่าจะเป็นฟิลเตอร์ฟิลเตอร์ล้วนๆเลยแล้วก็คุมเจ้า O-ring เข้าไปนะเท่านั้นเองนะครับส่วนตัวที่เป็นตัว แผ่นกระจายน้ำตัวนี้นะที่จะใส่ในบาสเกตเนี่ยด้านล่างเนี่ยเขาจะเป็นพลาสติกนะครับก็จะเห็นว่าเป็นพลาสติกแบบว่า ไม่มีน้ำไหลออกมาเลยนะครับจะใช้งานนะครับมันจะต้องใช้แรงดันน้ำในการปั๊มตามรูต่างๆนี้เท่านั้นนะครับเพื่อให้แรงดันนี้ออกมาตรงกลางเนี่ยเห็นไหมมันจะมันจะได้เกิดการสกัดกาแฟที่ดีขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ยมีความจำเป็นอย่างมากเลยนะก็จะใส่เข้าไปก่อนนะครับก็คือแบบนี้นะครับถ้าตัวนี้หายไปนะครับการสกัดกาแฟก็จะไม่ดีเลยนะ อ่ะพอได้แบบนี้แล้วนะครับก็ใส่เข้าไปในตัวของ bottom plate นะครับที่เป็นตัว ดั้งเดิมของเขานะครับจะมียาง O-ring เส้นหนึ่งนะเห็นไหมครับยางสีขาวๆซึ่งตัวนี้ก็สามารถซื้อเปลี่ยนได้นะครับนะถ้ามันหมดอายุการใช้งานแล้วมันก็จะย้วยนะเราก็ใส่เข้าไป แบบนี้แล้วก็ใส่กาแฟ อ่าเมื่อเราใส่กาแฟลงไปในบาสเกตแบบนี้แล้วนะครับเราก็เอาเจ้าตัวนี้มาเลยนะครับก็คือเจ้าตัว ช่องจุ๊บอย่างเงี้ยนะครับเป็นลักษณะตัวเป็นกรวยแบบนี้นะครับใส่เข้าไปนะครับใส่ด้านให้ถูกต้องนะครับ ใส่ด้านนี้นะ อ่าเห็นไหมครับด้านนี้นะด้านนี้ไม่ใช่นะครับด้านนี้จะอยู่ด้านล่างนะครับตัวแหลมๆที่เป็นเป็นตัวสีเเหมือนเป็นยางนะครับสีขาวๆขุ่นๆออกเหลืองๆเนี่ยนะครับวางเข้าไปปั๊บก็อย่างนี้นะครับแล้วก็ นะครับใส่เจ้าตัวนี้นะครับซึ่งใน Gen หนึ่ง Gen สองนะเขาจะเป็นรูออกสองช่องนะครับเหมือน double shot นะครับก็หมุนเกลียวเข้าไปเลย นะ หมุนเกลียวเข้าไปนะครับ เอาให้สุดเลยก็ได้นะครับแล้วจะสังเกตว่าเวลาใส่ถูกต้องนะครับกดในบาสเกตมันจะมี ส่วนของสปริงนะครับที่สามารถทำให้บาสเกตตัวนี้เด้งได้นะครับก็คือตรงนี้นะครับเห็นไหม คือตรงช่วงนี้นะครับมันสามารถที่จะเด้งกระเด้งกระดอนได้นะครับกดนะครับถ้าแบบเป็นแบบนี้ถือว่าถูกต้องนะครับอ่าเสร็จเสร็จแล้วนะครับมีเท่านี้นะครับแล้วก็ประกอบเข้าไป นะครับก็ถือว่าอุปกรณ์ก็จะครบถ้วนตามนี้เลยนะครับสำหรับใครที่ซื้อเป็นมือสองก็เช็คตามนี้นะครับแล้วก็อ่าอันนี้สุดท้ายนะครับก็จะเป็นตัว ขาตั้งนะครับที่สามารถที่จะ เอาเจ้าตัว เอส พี สามร้อย นะครับไปกดชงได้นะครับแต่สำหรับใครที่ไปซื้อแท่นนะครับเป็นซื้อแท่นที่เอาไว้กดชงกาแฟนะครับนะอันนั้นจะดีกว่านะครับที่จะต้องเป็น สามารถใส่ได้กับ เอส พี สามร้อย ด้วยนะให้ดูอุปกรณ์ที่มันสามารถ ใส่ด้วยกันได้นะครับอันนั้นมันจะดีกว่าในแง่ของการที่แบบจะมีพื้นที่ในการจะใส่ถ้วยกาแฟได้กว้างขึ้นหรือว่าสูงขึ้นได้นะครับเดี๋ยววันหลังจะมาแนะนำให้นะครับว่า ควรจะซื้ออุปกรณ์เสริมอะไรยังไงบ้างนะครับสำหรับวันนี้ก็มีเท่านี้ก่อนนะครับก็ถือว่าครบถ้วนนะครับถ้าได้ตามนี้ก็ถือว่าคุ้มค่านะครับก็ได้ตัวที่ครบถ้วนสมบูรณ์ครับ